ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาดูโครงการที่เป็นแบรนด์ชั้นนำอีกโครงการหนึ่งนั่นก็คือศุภาลัย การ์เด้นวิลล์รังสิตคลอง 2 นั่นเอง ซึ่งขึ้นชื่อว่าศุภาลัยแล้วเนี่ยจุดเด่นแรกของโครงการเขาก็คือ location ค่ะ อย่างรังสิตคลอง 2 ตรงนี้ก็ได้ทำเลที่ไม่ต้องเข้าซอย เพราะว่าจากถนนใหญ่รังสิตนครนายกขึ้นสะพานข้ามคลองรังสิตมาปุ๊บก็สามารถเข้าถึงโครงการได้เลย ในโซนของรังสิตช่วงต้นๆแบบนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่างเลย ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ มีหลายห้างมากๆ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน โรงเรียนที่ใกล้โครงการที่สุดก็คืออนุบาลโชคชัยรังสิต ร้านค้าร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลอง โอ้โห แถวนี้ครบถ้วนทุกอย่าง คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายอย่างแน่นอน เข้าไปดูโครงการกันค่ะ ศุภาลัย การ์เด้นวิลล์รังสิตคลอง 2 นะคะ เขาจะมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่เตรียมไว้ให้ถึง 2 สวนค่ะ และนอกจากนี้ทางบริษัทก็ยังมีส่วนของศุภาลัยสปอร์ตคลับอยู่ด้านหน้าโครงการเอาไว้ให้ลูกบ้านได้ใช้บริการได้อย่างสะดวกด้วย การรักษาความปลอดภัยของที่นี่ถือว่าได้มาตรฐานค่ะ เพราะว่าที่ซุ้มโครงการก็มีพี่ๆรปภ.รักษาการตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้อง CCTV คอยดูแลอีกชั้นหนึ่ง ส่วนการเข้าออกของลูกบ้านก็สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าใช้ระบบ Easy Pass ส่วนบ้านในโครงการนี้มีทั้งหมด 457 ยูนิตนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูบ้านที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยค่ะ ชื่อว่าแบบศุภฤทัยค่ะ พื้นที่ใช้สอย 197 ตารางเมตร มีถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน แล้วก็อยู่บนที่ดินมาตรฐานขนาด 60 ตารางวา แบบนี้จัดสวนปลูกต้นไม้ได้อย่างเต็มที่แน่นอน เข้าไปดูเลยค่ะ โอ้ยบ้านสวยนะคะ บ้านในโครงการศุภาลัย การ์เด้นวิลล์รังสิตคลอง 2 เนี่ยเขาจะเลือกใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติช่วยประหยัดพลังงานนะคะ อย่างเช่นในส่วนของใต้หลังคา ก็จะมีฉนวนกันความร้อนที่หนาถึง 3 นิ้ว ส่วนของชายคาบ้านนะคะ ก็จะมีระแนงที่เป็นไวนิลค่ะ ช่วยระบายความร้อนอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ผนังของบ้านก่อด้วยอิฐมวลเบานะคะ ซึ่งคุณสมบัติก็คือไม่อมความร้อนค่ะ และบรรยากาศปลอดโปร่งของบ้านภายในบ้านแบบนี้ ให้สังเกตนะคะ กระจกตั้งแต่ประตูด้านหน้าหน้าต่าง จนถึงด้านหลังตรงนี้เป็นกระจกเขียวตัดแสงที่เรียกว่า SMG Green ค่ะ คุณสมบัติก็คือ สามารถรับแสงสว่างได้เต็มที่ แต่ช่วยกรองความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้ดีด้วยอีกเหมือนกัน มาที่ส่วนทานอาหาร จะเห็นว่ามีความเชื่อมโยงที่ต่อเนื่องกันได้เป็นอย่างดี แล้วก็พื้นที่ด้านข้างที่เราสามารถจัดสวนปลูกต้นไม้ ก็ต้องมีประตูที่เปิดออกไปที่เฉลียง ให้เราออกไปเปลี่ยนบรรยากาศด้านนอกได้อย่างสะดวกด้วย ยังไม่หมดค่ะ พื้นที่ใช้สอยของเขาด้านนี้อยากให้เห็นมาก ห้องครัวค่ะ เป็นห้องครัวระบบปิดด้วย มีประตูเตรียมไว้ให้แบบนี้ แล้วก็เข้ามาดูพื้นที่ห้องครัวค่ะ เรียกได้ว่า cooking กันได้แบบสบายสบาย อันนี้คือชุดครัวที่ทางโครงการเขา built-in ไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ นี่ เปิดไปที่ลานซักล้างใช้งานได้อย่างสะดวกจริง ๆ นี่คือห้องนอนที่ 4 ค่ะ อยู่ชั้นล่าง ครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ สามารถให้ท่านอยู่ในห้องนี้ได้อย่างสบายเลยทีเดียว หรือถ้าไม่มีเราก็สามารถดัดแปลงห้องนี้ใช้ประโยชน์ตามที่เราต้องการได้อย่างสะดวกสบาย ไปดูข้างบนกันต่อค่ะ โห บันไดแข็งแรงมากค่ะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ขึ้นมาบนชั้น 2 ค่ะ เขายังมีพื้นที่โถงกลางตรงนี้ จัดให้เป็น living สำหรับครอบครัวได้ด้วย แล้วก็ถ้าใครชอบดูหนังนะ แนะนำเลย ตรงนี้กั้นห้องปุ๊บ กลายเป็น home theater ส่วนตัวได้เลย แล้วก็บนชั้น 2 ก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นส่วนพักผ่อนที่เป็นส่วนตัวของสมาชิกแต่ละคน เพราะว่า 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำ Master Bedroom ด้านนี้ค่ะ Master Bedroom จะได้พื้นที่โซนหน้าบ้านทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะได้ห้องขนาดใหญ่เป็นพิเศษ แล้วก็ได้ความปลอดโปร่งเป็นพิเศษด้วย เพราะว่าเขาเตรียมหน้าต่างไว้ให้เยอะมากค่ะ ตรงหัวเตียงก็มี ด้านนี้ก็มีประตูเปิดออกไปที่ระเบียงได้ด้วยเหมือนกัน เขาทำให้ดูค่ะว่าถ้าเกิดเรากั้นเป็น partition เล็กๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถมีโต๊ะทำงาน มีชั้นวางทีวี แล้วก็ช่วยแยกส่วนกับพื้นที่ของ Walk-in Closet ได้เป็นสัดส่วนแบบนี้เลย ต่อเนื่องกันค่ะ built-in มาเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าด้านนี้ก็คือห้องน้ำส่วนตัว ดูค่ะ ครบทุกพื้นที่ใช้สอยจริงๆ ทั้งสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า มี bathtub ด้วย แล้วก็บรรยากาศก็จะโปร่ง เพราะว่าตรงนี้ก็ใช้อิฐแก้วนะคะ แล้วตรงนี้ก็ยังมีหน้าต่างที่เปิดระบายอากาศได้ ศุภาลัย การ์เด้นวิลล์ รังสิตคลอง 2 นะคะ เป็นโครงการของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียงค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความน่าเชื่อถือมาตรฐานต่างๆของโครงการเนี่ยถือว่าไว้วางใจได้ค่ะ แล้วก็แบบบ้านของที่นี่อย่างที่บอกค่ะ มีให้เลือกหลายขนาดเลย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเริ่มต้น ครอบครัวขยาย เข้ามาดูค่ะ เข้ามาเลือกแบบบ้านที่เหมาะสมกับครอบครัวของคุณ เพราะว่าตอนนี้ในโครงการมีบ้านที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ เป็นบ้านจริงให้คุณได้เลือกได้อย่างเต็มที่เลย ถ้าสนใจบ้านในโซนรังสิตนครนายกนะคะ ต้องเข้ามาดูที่นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วย ศุภาลัย การ์เด้นวิลล์ รังสิตคลอง 2 ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ